มาบ้านสวนแนวแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้ คันนาคันนา โอ้
จัดจานได้แม่ แซ่บไปรดมื้อนี้
จัดจานจัดจานจัดจานในย่านนี้ โอ้โหสุดยอด
สุดยอดอีกแล้ว
จ้า
ลาบปรุงก้อยเฮาบัดนี้
โอ้ย
เอาที่เผ็ดๆจักหน่อยแม่ เลือดซ้ำนั่นล่ะพอแล้ว นวดๆยังอีก
ของแท้ของแท้
พอพอพอ
โอ้โหย
เอาพอปานกลางเก็บไว้กินหลายมื้อ
เดี๋ยววานลูกโดด หน่วยหน่อยๆไหมพ่อ
อืม
ใส่เนาะ
นี่เตรียมมาบ่แล้วไปเก็บมาเมื่อกี้นี่โอ้โห
<laughs> ว่า
ลูกงามๆมากเลย
สุดยอดเลยติ
อืม
อืมเนื้อไหมมางามแท้ ไป
เอา มา
สุดยอด เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาบ้านสวนบ่ได้มากะบ่แล้ว ผักสดสดนี่แหละพี่น้องเอ้ย มากินได้ทุกมื้อขอให้มีผักงามๆสดๆเบิ่ง
อือหือ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งสีสัน
คักแล้วแม่นบ่
จ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผมหน้าครับผมคันหน้ากับก้อยก้อยเหนียวแซ่บๆมื้อนี้
คักขนาดเลยยายตำกับขัวพอเป็นนั่นกระปุกกระเปะไหมหอมหอม
เดิม อ่า หอม
จ้ะ
มื้อนี้มาพี่น้อง
จัดหนักอีกแล้วมื้อนี้
โอ้ยนี่เบิ่งเด้อ ก้อยแบบนี้ก้อยเหนียวครับผม เด้ลูกโดดได้พร้อม
ตุ้ยเลยมื้อนี้ เดี๋ยวน้องก็ เอาก้อนรถแล้ว <laughs> เหนียวก้อยก่อนเลยได้หอยก็ได้มา คืออยากพริกไงไงรักของยายหน่อยหนึ่ง <laughs> อืม
อืม
เผ็ดอยู่เลยพ่อ
ก้อยแบบนี้แซ่บ
เกลือ ก็กำลังเป็นบ่าวเป็นสาว อืม
เก็บเก็บมาเมื่อกี้
<laughs> โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยมื้อนี้ มา กินแซ่บๆเหมือนกันนะ จะฟังจะฟัง
นี่อันหน้ามัน
แค่ปลูกได้อาทิตย์เดียว แทงยอดลอง <laughs> อืม หอม
อืม อืม
กินจั่งซี้ก็แซ่บเนาะ <laughs>
ได้บรรยากาศ
กินไปเรื่อยๆนะ อืม กินเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นบ่มีเวลา <coughs> โอ้ก้อยเหนียว อืม
ต้มคะน้าอยากให้เปื่อย ต้มน้ำหน่อยๆก่อน แล้วเราค่อยมาต้มน้ำหลาย อย่าเพิ่มไปเติมน้ำมัน ค่อยต้มใจเย็นๆใจร้อน มันก็สิแข็ง ยำบ่ขาดเดะ อืม แบบเนี้ย ละลายในปาก ได้คะน้ามาเนี่ยล้างทำความสะอาดดีๆแปรงถูเลยครับผมบ่ต้องนี่แปรงเขาซื้อมา สำหรับถูมันโดยตรง ได้แปรงเล็กแฮ่งดี ขี้ดินขี้ดอนออกเบิดล่ะ
บางตัวก็มีหินเนี่ยพ่อ
อืมอ๋อ
มีทราย
คะน้าเนี่ยมันตัวกรอง
อืมแม่นน่าสิแม่น เพราะว่ามันมีทรายมีหินหน่อย
นะ แม่น งั้นต้องใช้แปรงถูเอา
อืม <laughs> พริกหน่อย อืม อืม
เด้อ
สบาย
ไหม
อืม มันส่วง บ่ายมายายนง พอแต่ลูกค้าหมดมีแต่อยากนอนคันได้กินจั่งซี้ส่วงส่วง เบิ่งนะ
เป็นพ่อค้าแม่ค้ามันตื่นเช้า ตีสามตีสี่ก็ออกแล้ว
พวกเขาเจ้ากำลังนอนแซ่บอยู่
อืม
เราก็ต้องจำใจลุก
บ่ว่าแต่เขาเจ้าเฮานี่ก็แซ่บคือกัน
<laughs> ต้องจำใจลุก <laughs>
ช่วงตีสามตีสี่มันนอนแซ่บอยู่แล้ว
มื้อเลขออกฝันได้เลขแม่นก็ตีสามตีสี่นี่ล่ะพ่อ <laughs> แม่นบ่อืม
ฝันกี่
ของแท้
ฝันกี่ตัวแล้วมันบ่ถือจักเทื่อ
ของ ของแท้ <laughs> อืม อันนี้ก็สดก็แซ่บ
ไม่มีเจอคนไทบ้านเดียวกัน อยู่ทาง หนองคาย
เพิ่นอยู่ศรีวิไลบ่
โว้ย อันทบ
บ่ อืม
น้องมาจากพู้นเด้ทางในเมือง ทาง แถวในเมือง เนาะ
อืม
แวะมากินข้าวกินน้ำนำ ก็หลายผู้หลายคนอยู่ครับ บ่ได้เอ่ยนามนำ จะบ่รู้จักกันหรอกครับผมบ่จักคือจักแท้เพิ่นเนาะ แต่สนิทสนมคือพี่คือน้องกัน
ถามกันว่าอยู่บ้านเดียวกันก็ ดีใจแล้วเนาะ
อืม ขอบคุญขอบคุณสำหรับคุณที่มาอุดหนุนครับทุกท่านล่ะ บ่แม่นว่ามาอุดหนุนแต่ทางอันนี่เด้ทางโซเชียลก็ขอบคุณคือกัน ผู้กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
จ้า ติดตาม
อืม ผู้ติดตามผู้กดไลค์กดแชร์
โอ้มื้อนี้นายฮ้อยคือจั่ง นาวออกแต่ก้อยแท้
ก้อยแซ่บๆมื้อนี้ ครับ
ข้าวคั่วมันน่ะยำยำกรอบแกรบกรอบแกรบเด้พ่อ แบบนี้ล่ะมันแซ่บอะ
บ่ ก้อยต้องข้าวคั่วแบบนี้
อืม
แต่ว่า แต่คนอื่นเขาเจ้าบ่กินเด้เพราะว่ามันแหย เขาต้องเบิ่งคนพร้อม คนทางบ้านเราได้อยู่
นี่น้องหอมหอม
เคล็ดลับของมันคือคันเราเฮ็ดน้ำตกนี่ต้องเฮ็ดให้ข้าวคั่วถูเด้อครับผม ข้าวคั่วสิเป็นเม็ดอยู่บ่ได้เด้ เราต้องละลายข้าวคั่วก่อน
อืม กินไปได้ก็แซ่บกินไปได้ก็แซ่บ <laughs>
อืมลืมบอก ป้าพรที่มันโทรมาหา ว่า เขาย่างบ่ได้อะ ย่างบ่แข็งแรงอะ อยู่กรุงเทพเนี่ย
บ่
ป้าสุก็ บ่สบาย ก็ ผ่าตัดเพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ให้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านแหละครับผม
บ่ โอ้
สำหรับคนที่ทักทายเข้ามา
ขอให้หายวันหายคืนเด้อสาธุ
อืม อืมขอให้แข็งแรงกันผม หิวจั่งใดก็ มาบ่ได้ก็ให้กำลังแรงใจกัน
แม่นจ้ะ
อืม
<chuckles> อืมแซ่บ ต้มคะน้าจุแจ่วก็แซ่บ
อีกคนหนึ่งป้าที่อยู่เชียงรายสิมาหาเราสักเที่ย
ป้าน้อย
คนน้อย เป็นจั่งใดน้อ อยู่อุทกภัยนำเขาเจ้าบ่เนาะครับผมจั่งใดก็ ฝากความคิดถึงคิดฮอดเด้อ เป็นห่วงอยู่ครับผม เพิ่นเพิ่นเบิ่งเราอยู่บ่บุน่ะ เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ฝากความคิดถึงคิดฮอดครับผม ให้ปลอดภัยกันทุกคน ได้ยินข่าวก็สลดใจเนาะมองบางมองก็บ่เหลือหยัง
โอ้ ของแซ่บมันอยู่หม้องนี้นี่เอง หม้องข้างล่างนี่มันแซ่บ
อืม
<chuckles>
อืม คันหน้ากินมันเลยเด้อ จะก้อยแหละ อากาศมันดีพร้อมครับผม เมื่อยล้าจากกิจการงานต่างๆอ่ะ มีเวลากลับไปพักผ่อนครับผม อย่าไปเครียดนำมันหลายงาน เวลากลับไปพักผ่อนนำหัวไหล่ไปหน้าล่ะตามเรามีอายุเราก็ไปจั่งซั้นตั่วเนาะแม่นบ่แม่
จ้ะ
อยู่ อยู่กับผู้เดียวอยู่ตัวผู้เดียวก็ให้พิจารณาเรื่องธรรมะให้ได้ หาถ้าอยู่หลายคนก็หาหมู่คุยกัน
โอ้ย มื้อนี้ก้อยหมด หือ เอาลูกโดดจักคำเถอะเถาะ อือ แซ่บ อืม ลักมียำบักกอกแต่ยามใดนี่
มันเด้ต้นน้อยๆน่ะ
อืมมาบอกเห็นน้องไง
ที่เราเอามาปลูกนั่นแหม
คิดอยากอยู่
ที่เราเอามาปลูก อันยอดนี่โอ้ยใบมะกรูดก็เอามาอย่างดีก็บ่เอามา
อืม
ใบมะกรูดนายฮ้อยมักกินกับก้อย <laughs> เออกินบ่คือหมู่ดอก อืม มักเอาใบมะกรูดคุยกับก้อยแซ่บๆ
อืม
อืม
ยำมะกอกตัวนี้มันแซ่บ
อืม
มันส้ม ส้มหรือห่วยมันบ่ฝาด <laughs>
เอาบักกอกมาจากบ้านเฮาปลูกบ่เคยได้กินหน่วยจักเทื่อกินแต่ใบ
อืม ทั้งแซ่บ
ใหญ่บ่ได้ยอดหาย เลยบ่ใหญ่ตัว ต้นเฮาขา แนะนำบ้านไปอยู่ใกล้ตะอยู่ใกล้ตลาดเด้อนี่ผักอันหนึ่งปลูกโลด สะเดาแกก กับต้นกอกนี่กอกบ้านเฮานี่ ปลูกตัดใบขาย ตัดยอดขายครับผม บ่ต้องไปหวังผลมันหรอก กำละห้าบาทห้าบาทผมว่า พอไปได้อยู่เดะ เดี๋ยวนายฮ้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งจักมื้ออยู่ดอก
แต่เราไปสายก็บ่ทัน
อืม มีมีแท้ก็เบิด
ก็จิ้มก้อยขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในหลืบมีบ่
เบิดแล้ว
อยู่ในหลืบบ่
นี่ไงเนาะ
แซ่บจ้ะ
ผักมันหลายมันได้แซ่บ มาบ้านสวนกินข้าวแซ่บบ่ มันได้บรรยากาศได้ เว้าซะง่ายเรามาปลดปล่อยอารมณ์ของเรา มันบ่ได้เร่งรีบมันบ่ได้เคร่งเครียดกับหยังก็เลยก็เลยบ่ การกินอาหารนี่ก็รีแลกซ์มั่ง บางคนเครียดโอ๊ย
เบิ่งแต่ช่วงใกล้ๆสิเที่ยงยายนงเตรียมโต๊ะไว้ท่าลูกค้าเอ้ยจักมือจัก
อืม เครียดทั้งแม่ค้า
หัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ <laughs> ย้านย้านเพิ่นบ่ทันงาน
เครียดทั้งลูกค้า อืม
เราต้องรีบให้เพิ่นอย่าง
อืม
นี่เลย
มันก็เลยกลายเป็นว่า
<laughs>
ต่างคนต่างเครียด
ฟ้าว
บ่แม่นเครียดนำเงินเดะ ย้านเพิ่นบ่ทันงานเพิ่น
<laughs>
เจ้าของก็เลยเป็นกลายเป็นกังวลไป ยิ่งอาหารอีสานเรานี่เฮ็ดสดเดะ เฮ็ดสดแล้วคนกินบ่คือกันเดะ บ่คือจั่งอาหารทางภาคอื่นเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดใส่หม้อไว้ได้ อันนี้เฮ็ดบ่ได้เดะ ผู้นั้นกินขมผู้นี้กินเปรี้ยว โอ้ ต้องทำใจต้องต้องเฮ็ดตามปากของเพิ่น
สงสัยสิอิ่มล่ะยายนง หยาเอามีแต่คำห้ากำปั้น กินไหมพ่อกูอีกคำเดียว กูเอา
เอาละกินมื้อนั้นเอาเขาเขาก็บ่เพิ่น
อ่า อุ้ยนี่แหละบรรยากาศมาพี่
จง
ฟ้าวมาพาพี่พาน้องพอได้เบิ่งเอา บรรยากาศจักหน่อย
เออ
พอได้เกิดเพิ่นเจริญตา <coughs>
จงมาจังหน่อยเผื่อมีคน หิวของมา
<chuckles> หาคนกายมาติ หาพี่หาน้องกายมาติ
อืม ครับผม
ฝากคือเก่าล่ะจ้ะ
เป็น
ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลก์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ
เป็นคำโบราณ ครับ
รักสองเฒ่าก็อย่าลืมอย่าถิ้มแต่ปะกัน <chuckles>
ครับผม
อืมสำหรับจ้ะ
จั่งใดก็ฝากเรื่องอุทกภัยช่วงนี้
<clears throat>
เอ่อ ความเสี่ยงเนาะ เออให้ระวัง
จ้ะ
ให้ระมัดระวังครับผม แล้วก็ส่งกำลังแรงใจไปให้ผู้ประสบภัยอยู่ครับผม
จ้ะ
ขอให้สู้ๆเด้อ
สู้เด้อจ้ะ สู้เด้อ
อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านล่ะครับผม
จ้ะ
ครับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ